สวัสดีครับนักเรียนทุกคนมาพบกับครูอภิรัตน์หรือครูรักกันอีกครั้งนะครับ ในตอนก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้วิธีการแยกสารมาแล้วหลายวิธีเลยใช่ไหมครับ ซึ่งสารหลายๆชนิดที่นักเรียนพบในชีวิตประจำวัน บางชนิดต้องผ่านกระบวนการแยกสารเพื่อให้ การออกมา ในบางกรณีเราต้องแยกสารเพื่อให้ได้สารที่บริสุทธิ์มากขึ้นหรือมีสิ่งเจือปนน้อยลงโดยผ่านวิธีการแยกสารต่างๆเช่น การทำน้ำตาลมะพร้าว ทำได้โดยนำน้ำหวานจากช่อดอกมะพร้าวมาเคี่ยวจนแห้ง หรือเรียกว่าการระเหยแห้งนั่นเองครับ หรืออย่างการทำนาเกลือ ชาวนาเขาจะสูบน้ำทะเลเข้าไปในพื้นที่ที่เตรียมไว้เพื่อตากแดดให้น้ำระเหยออกมาทำให้น้ำทะเลมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆจนตกเป็นผลึกออกมาในที่สุด ซึ่งวิธีการแยกเกลือออกจากน้ำทะเลนี้เราเรียกว่าการตกผลึกครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือน้ำแก๊กฮวยนะครับ น้ำแก๊กฮวยทำได้โดยนำดอกแก๊กฮวยมาต้มในน้ำร้อน สีและกลิ่นจากดอกแก๊กฮวยก็จะละลายผสมอยู่ในน้ำเป็นน้ำแก๊กฮวยที่เรากินกันนี่แหละครับ ซึ่งวิธีการแยกสีและกลิ่นจากดอกแก๊กฮวยนี้เราเรียกว่าการสกัดด้วยตัวทำละลายครับ ซึ่งการแยกสารผสมหนึ่งหนึ่งเพื่อให้ได้สารที่ต้องการและมีสารเจือปนอยู่น้อย เราอาจทำได้หลายวิธีเลยนะครับเช่นการแยกเกลือแกงจากน้ำทะเลหนึ่งลิตร ถ้าใช้วิธีระเหยแห้ง จะได้เกลือแกงประมาณสี่สิบกรัม เกลือแกงที่ได้จะมีลักษณะเป็นผงสีขาวขุ่น อาจมีฝุ่นผงเจือปนอยู่เล็กน้อย แต่ถ้าใช้วิธีการตกผลึก จะได้เกลือแกงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม มีลักษณะเป็นผลึกสีขาว ดังนั้นการแยกเกลือแกงแต่ละวิธีจะได้สารที่มีลักษณะและปริมาณแตกต่างกันครับ โดยทั่วไปการเลือกใช้วิธีการแยกสารก็จะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ปริมาณและคุณภาพของสารที่ต้องการว่าเราอยากจะได้ของแข็งหรือของเหลวในสารผสมนั้น อยากจะได้สารปริมาณเท่าไหร่ บริสุทธิ์มากหรือน้อยแค่ไหน เดี๋ยววันนี้ครูก็จะมีกิจกรรมมาให้นักเรียนลองฝึกออกแบบวิธีการแยกสารกันหน่อยดีกว่าโดยในกิจกรรมนี้ครูมีสถานการณ์ให้นักเรียนได้ลองออกแบบวิธีแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูสถานการณ์กันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปออกแบบวิธีการแก้ปัญหาให้กับคนในชุมชนนี้ อย่างแรกเลย เราต้องรู้ปัญหาของสถานการณ์นี้กันก่อนใช่ไหมครับ นักเรียนคิดว่าปัญหาที่เราพบในสถานการณ์นี้คืออะไรครับ เดี๋ยวครูให้เวลาคิดสักครู่นะครับ ตอบกันได้หรือเปล่าครับ ปัญหาที่พบในสถานการณ์นี้ก็คือ คนในชุมชนแห่งนี้ไม่รู้ว่าจะแยกสีออกจากขมิ้นชันได้อย่างไร ตอนนี้เราก็ทราบปัญหากันแล้วนะครับ ในขั้นต่อไป ครูอยากให้นักเรียนรวบรวมข้อมูลหรือแนวคิดเกี่ยวกับวิธีการแยกสารที่สอดคล้องกับปัญหาที่ระบุนี้ ว่าวิธีการแยกสารมีวิธีอะไรบ้าง แล้วแต่ละวิธีเหมาะสมกับการแยกสารอะไร เดี๋ยวครูให้เวลานักเรียนไปรวบรวมข้อมูลกันสักครู่นะครับ ตอนนี้เราก็คงรวบรวมข้อมูลกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันดีกว่า ตารางนี้เป็นตารางแสดงวิธีการแยกสารจากของผสมที่เป็นสารเนื้อเดียว ว่ามีวิธีอะไรบ้าง แล้วแต่ละวิธีเหมาะสมกับการแยกสารประเภทไหน สำหรับอีกตารางหนึ่งจะแสดงวิธีการแยกสารจากของผสมที่เป็นสารเนื้อผสมครับ เมื่อรวบรวมข้อมูลกันได้มากพอแล้ว เดี๋ยวครูให้นักเรียนไปออกแบบวิธีการแยกสีออกจากขมิ้นชันกันสักครู่นะครับ โดยนำข้อมูลที่รวบรวมได้มาวิเคราะห์ หาวิธีที่สามารถนำไปแก้ปัญหาได้มาออกแบบ แล้วเรามาดูผลการออกแบบกันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน พอจะออกแบบกันได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองมาดูที่ครูออกแบบไว้กันนะครับ ถ้าเราอยากจะออกแบบวิธีแก้ปัญหาในสถานการณ์นี้ อย่างแรกเลย เราก็ต้องวิเคราะห์หาวิธีที่เป็นไปได้มากที่สุดในการแยกสารใช่ไหมครับ วิธีการแยกสารที่เห็นในตารางนี้ แต่ละวิธีก็จะเหมาะสมกับการแยกสารแตกต่างกันนะครับ อย่างวิธีการแยกสาร สาม วิธีแรก การระเหยแห้ง การตกผลึก และการกลั่น ทั้ง สาม วิธีนี้เหมาะสำหรับการแยกสารละลายที่มีสถานะของเหลวใช่ไหมครับ ดังนั้นเราสามารถใช้ สาม วิธีนี้ในการแยกสารสีออกจากขมิ้นชันได้หรือเปล่าครับ ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะขมิ้นชันเป็นของแข็ง จึงไม่เหมาะที่จะแยกด้วยวิธีการแยกสารทั้ง สาม วิธีนี้นะครับ เรามาดูวิธีต่อมากันเลยนะครับ โครมาโตกราฟีแบบกระดาษ เหมาะสมหรือเปล่าครับนักเรียน โครมาโตกราฟีแบบกระดาษ เหมาะกับการแยกสารที่มีปริมาณน้อยนะครับ แต่ในสถานการณ์นี้กำหนดให้เราแยกสีจากขมิ้นชันให้ได้สีที่มีความเข้มมากที่สุด และมีปริมาตรอย่างน้อย ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร วิธีนี้จึงไม่เหมาะสมนะครับ ส่วนวิธีสุดท้าย การสกัดด้วยตัวทำละลาย ใช้แยกสารที่ละลายในตัวทำละลายชนิดนั้นๆได้ดี ในขณะที่สารเจือปนอื่นๆ จะละลายในตัวทำละลายนั้นได้น้อย ดังนั้น ถ้าเราหาตัวทำละลายที่สามารถละลายสีที่เราต้องการสกัดได้มาก แต่ละลายสารอื่นๆได้น้อย เราก็สามารถใช้วิธีนี้ในการแยกสารสีออกจากขมิ้นชันได้นะครับ สำหรับวิธีการแยกสารในอีกตารางหนึ่ง เหมาะสำหรับการแยกสารที่เป็นสารเนื้อผสมนะครับ จึงยังไม่เหมาะสมสำหรับการแยกสารในขั้นนี้ครับ ดังนั้นในขั้นแรก เราจะต้องเลือกตัวทำละลายที่จะสกัดสีออกจากขมิ้นชันกันก่อนนะครับ โดยนำขมิ้นชันมาสกัดด้วยตัวทำละลายหลายๆชนิด แล้วดูว่าตัวทำละลายชนิดไหนละลายสีออกจากขมิ้นชันได้ดีกว่ากัน เมื่อเราเลือกตัวทำละลายได้แล้ว เราจึงจะสกัดสีจากขมิ้นชันกัน ซึ่งถ้าจะสกัดสีออกจากขมิ้นชันให้ได้ดี เราต้องเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสระหว่างขมิ้นชันและตัวทำละลายเสียก่อน โดยนำขมิ้นชันมาตัดหรือบดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วจึงเติมตัวทำละลายลงไป สีที่อยู่ในขมิ้นชันก็จะละลายออกมาอยู่ในสารละลายได้มากขึ้น แต่สีที่สกัดได้จากขั้นนี้ก็ยังมีเศษของขมิ้นชันปนอยู่ที่ก้นภาชนะ ดังนั้นเราจึงต้องแยกเศษของขมิ้นชันออกไปก่อนนะครับ การแยกเศษของขมิ้นชันออกมาจากสารละลาย เป็นการแยกสารที่เป็นสารเนื้อผสมนะครับ งั้นเรามาดูตารางการแยกสารเนื้อผสมกันก่อนดีกว่า จากตารางนี้ นักเรียนคิดว่าเราควรใช้วิธีไหนในการแยกเศษของขมิ้นชันดีครับ เดี๋ยวครูให้เวลาไปคิดสักครู่นะครับ ตอบกันได้หรือเปล่าครับ เราลองมาดูตั้งแต่วิธีแรกนะครับ การหยิบออก การหยิบออกจะเหมาะกับของที่มีขนาดใหญ่เพียงพอที่เราจะหยิบได้นะครับ แต่เนื่องจากเศษของขมิ้นชันบางชิ้นมีขนาดเล็กมากๆ วิธีนี้จึงไม่เหมาะสมครับ วิธีต่อมาการร่อน เหมาะสำหรับการแยกสารที่เป็นของแข็งชนิดต่างๆ ที่มีขนาดแตกต่างกัน แต่ในกรณีนี้เราจะแยกเศษขมิ้นชันซึ่งเป็นของแข็งออกจากของเหลว วิธีนี้จึงยังไม่เหมาะสมครับ วิธีต่อมานะครับ การกรอง ใช้แยกสารที่เป็นของแข็งออกจากของเหลว ซึ่งตรงกับสารที่เราต้องการจะแยกพอดี เราจึงสามารถใช้วิธีนี้แยกเศษขมิ้นชันออกมาได้ครับ วิธีสุดท้าย การดึงดูดด้วยแม่เหล็ก ไม่เหมาะสมนะครับ เพราะขมิ้นชันไม่สามารถถูกดึงดูดด้วยแม่เหล็กได้ครับ หลังจากวิเคราะห์กันเสร็จแล้ว จะเห็นได้ว่าวิธีที่เหมาะสมในการแยกเศษขมิ้นชันออกมาก็คือการกรองครับ สรุปขั้นตอนการแยกสารสีออกจากขมิ้นชันที่ครูออกแบบไว้เป็นดังนี้ครับ ขั้นแรกเลือกตัวทำละลายที่เหมาะสมมาสกัดด้วยตัวทำละลาย เมื่อสกัดด้วยตัวทำละลายเสร็จแล้ว เราจึงกรองเศษขมิ้นชันออก ก็จะได้สารสีจากขมิ้นชันที่มีความเข้มข้นสูงออกมาครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับวิธีการแยกสารสีออกจากขมิ้นชันที่ครูออกแบบไว้ เหมือนกับที่นักเรียนออกแบบหรือเปล่าครับ บางคนอาจจะเหมือน แต่สำหรับคนที่ออกแบบได้ไม่เหมือนกับครูก็ไม่ใช่ว่าจะผิดนะครับ เพราะขั้นตอนการแยกสารสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบ ถ้าผลการแยกสีที่ได้ตรงตามสถานการณ์ที่กำหนดให้ก็พอครับ งั้นเรามาดูวิดีโอการแยกสารสีออกจากขมิ้นชัน ตามที่ครูได้ออกแบบไว้กันเลยนะครับ ลองดูนะครับ ว่าวิธีนี้จะแยกสารสีออกจากขมิ้นชันได้จริงหรือเปล่า หลังจากได้ดูวิดีโอกันไปแล้ว นักเรียนจะเห็นได้ว่าวิธีที่ครูออกแบบไว้ สามารถแยกสารสีออกจากขมิ้นชันได้ตามที่สถานการณ์กำหนดนะครับ ซึ่งกว่าที่เราจะแยกสารสีออกจากขมิ้นชันได้นั้น จะต้องผ่านขั้นตอนในการดำเนินงานต่างๆ หลายขั้นตอนเลยนะครับ นักเรียนลองคิดกันดูนะครับว่าในการแก้ปัญหาในกิจกรรมนี้ มีขั้นตอนในการดำเนินงานอย่างไรบ้าง เดี๋ยวครูให้เวลาคิดสักครู่นะครับ ในการแก้ปัญหาจากสถานการณ์ในวันนี้ เราเริ่มจากระบุปัญหาที่ต้องการแก้ไขให้ชัดเจน เพื่อให้ทราบว่าต้องใช้ข้อมูลหรือความรู้ใดบ้างในการแก้ปัญหานั้นๆ จากนั้นเราจะสืบค้นและรวบรวมข้อมูลต่างๆ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เป็นไปได้ แล้วจึงออกแบบและสร้างชิ้นงานเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ถ้านักเรียนมีเวลาเพิ่มเติม นักเรียนควรจะประเมินว่าแผนที่ได้วางไว้มีข้อดีข้อเสียอย่างไร แล้วนำมาปรับปรุงแก้ไขต้นแบบที่ออกแบบไว้ให้ดียิ่งขึ้นครับ การดำเนินงานที่เราทำนั้นเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทำงานที่เรียกว่ากระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม ซึ่งกระบวนการที่ว่านี้จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานทำงานได้อย่างเป็นระบบ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ก่อนจะจบบทเรียนกันในวันนี้ เรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันสักหน่อยนะครับ ความรู้เกี่ยวกับการแยกสารสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ โดยการแยกสารบางชนิดอาจต้องใช้หลายวิธีประกอบกัน ซึ่งการเลือกใช้วิธีการแยกสารจะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ ปริมาณ และคุณภาพของสารที่ต้องการแยกนะครับ การแก้ปัญหาหนึ่งหนึ่ง หากนักเรียนมีการวางแผนและออกแบบการทำงานอย่างเป็นระบบ ก็ยิ่งช่วยให้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ รวมทั้งรู้จุดเด่นหรือจุดด้อยที่จะปรับปรุงและพัฒนาได้ในอนาคต ซึ่งครูก็หวังว่านักเรียนจะสามารถนำความรู้เรื่องการแยกสาร รวมไปถึงกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนี้ ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ สำหรับหน่วยนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ